โยโยฮู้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  มันฉุบปืนเล่นนี่มันดีจริงๆนะเนี่ย เฮ้ อืม เฮ้ยมีคนโทรมารับก่อน โทรศัพท์ตูอยู่ตรงนั้นนี่ไงเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกโอ๊ยโอ๊ย อ่ะเสื้อขาดไม่เป็นไร นี่ นี่แค่นี้ เนี่ยเสียอีกแล้ว ชอบดึงตรงนี้ทำไม มา สวัสดีครับหัวหน้า เอ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย จ้าเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยเป็นกาดเชื่อนะไม่รู้ เสื้อมันกาดไปเสื้อหน่อย ได้เลย เดี๋ยวจะเอาส่งเสื้อมาให้ โอเคส่งถึงละโอ้โหมันไวจังครับ ไม่รู้ ขึ้นเรื่องแกแล้วกัน โอเคได้อืม นั่งเลยเหรอ อืม อืมขางอเขียด อุ้ยขางี้อย่าขางี้งำพี่ เออนี่แหละ รู้เออไม่เอาอะไรแม่งเนี่ย อี จะทำยามันดีๆนะเฮ้ย ขาเป็นอะไรบ้าแล้วเนี่ยเฮ้ย โอเคนั่งแบบท่านี้เลย เลยนะ โอเคนั่ง เยอะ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 เป็นอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นมันเป็นอะไรบ้าง มานั่งโอ๊ย โอเควันนั้นเกมนี้ก่อนก็ได้ดี เล็กตุ้มเป๊ะไปหมดเลยเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ยได้นั่งเกมไม่รู้ โอ้อยู่ตรงนี้ข้าคือทหาร แต่กูคือโจรทำไม วางไว้ เออโจรน่าจะทำไม เออมันทำผิดอ่ะ เออไม่มีหมวกกันไว้ อืมข้าก็มีชุดเกราะเหมือนกันเลย โอ๊ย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  เอ๊ะ ถ้าข้าตายแกก็ต้องตายด้วยอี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 เป็นไงล่ะ อ้าวหัวข้าหลุดเลย แล้วข้าในตัวข้าก็มีระเบิดไฟที่ข้ากินไปแล้ว มันมีด้วยเหรอชี่ ขอโทษขอโทษ มันมีด้วยเหรอเนี่ย นี่ไงระเบิดไฟที่อยู่ที่ท้องข้า เอ้ ที่เผาท้องกู ไม่ไอ โอ้ยชิบหายแล้ว เอออยู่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 นี่มันอยู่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  ยังไม่สะใจหรอ ใช่มันเต้นดีจะมาเดี๋ยวก่อนนะนั่นแหละ หัวอยู่ที่เดิม แกก็ไปหา ไปจ้า ไปหาเลยพี่